สวัสดียามเช้าๆค่ะทุกคนมาค่ะ มาเก็บดอกแคกันนี่ อุ้ยต้นน้อยๆเป็นดอกแคเป็นดอกแคแคระนะคะ ทุกคนมีลูกให้เก็บตลอดนะ มีดอกให้เก็บตลอดนะจ้ะ ได้เก็บกินลูกอยู่ตลอดนะคะ ทุกคนกินดอกนะ ตลอดเลย ใส่ไว้นี่ดีกว่า นะ นี่ ห้อยไว้ไหนดีล่ะ ที่ห้อย อ่ะ สาวอะไรสาว
อย่างมามองเยัง
ต้นเล็กๆเอง ดอกแก่ดอกเหี่ยว <laughs> ก็ไม่เอานะคะทุกคน ไม่เอานะ เก็บเผื่อดอกเล็กด้วยนะคะ เอาดอกเล็กเก็บไว้ให้เขาโตวันหลังเนาะ ได้กินค่ะ
นี่อย่างมามองจังเลยโอ้โหไปเลย
เสียงแม่คุยกับเจ้าสาวนะคะ มอมแต่เช้า เดี๋ยวจะมาถางหญ้าออกให้ น้ำที่ได้จากบ่อกบเลี้ยงกบ แล้วก็น้ำหมัก แล้วก็เอามารดต้นแคนะคะทุกคน น้ำล้างบ่อกบนะ โอ้ได้เยอะเหมือนกันค่ะ เต็มหัวหมวกแล้วจ้ะ หมดแล้ว โอเค ลูกแกะ นี่ เต็มหัวหมวก โอเค ไปค่ะ ไปให้แม่นะคะ เสร็จเรียบร้อย มีผักกินที่บ้านเองก็ดีนะคะทุกคน ไม่ต้องไปซื้อเขาค่ะ ดอกแคก็ไม่มีขายเด้อ ส่วนใหญ่จะปลูกกินเองที่บ้านค่ะ